Gee stars นางเอกหน้าหวานกุ๊งกิ๊ง ปฏิมาปล่อยภาพล่าสุดนะครับทำหนุ่มๆใจบางกันเลยทีเดียว เธอนั้นเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวนะครับที่นอกจากจะสวยแล้วฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดาอีกด้วยนะครับสำหรับน้องกุ๊งกิ๊ง ปฏิมาฉ่ำฟ้านะครับนางเอกภาพยนตร์เรื่องรักหนูไหมและหน้าห้านเดอะซีรีส์นะครับโดยล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้ออกมาเผยภาพความแซ่บนะครับในชุดบิกินี่ทูพีซนะผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวและทำเอาหลายคนนะครับถึงกับใจละลายกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งในวันนี้นะครับแอดมินนั้นได้เก็บภาพของเธอนะครับมาฝากกันด้วยนะไปรับชมกันเลยครับ ครับแน่นอนว่าหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากติดตามผลงานของเธอและไลฟ์สไตล์ของเธอให้มากขึ้นนะครับแอดมินนะครับจะขึ้นช่องทางติดตามของเธอไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดติดตามและให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับและสำหรับตอนนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย